ขณะนี้คือกลายเป็นว่านักลงทุนในตลาดพันธบัตรเนี่ยเขาเชื่อว่ามาตรการของทรัมป์เนี่ยเข้าท่าคือกลายเป็นว่ารัฐบาลเนี่ยก็จะมีการเก็บภาษีนาเข้าี่แล้วก็ลดขาดดุลทุกประมาณาแต่ลลแล้วลุ้นก็มีไอ้โดชนินทางอีรอนัสเนี่ยที่ออกมาแล้วก็มาเที่ยวไล่คันชนอเนี่ยพือี่จะให้การทํางานของภาครัฐการเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นในส่วนนี้เลยทำให้อัตราดอกเบี้ยน้องลดลง อาจจะเป็นส่วนหนึ่งเนี่ยที่ทำให้ราคาทอกคำสูงขึ้นนะแนวโน้มมันอยู่ที่ไอตัวตลาดหุ้นนะว่าโดยรวมมันจะยืนประคองตัวเองนนในสภาวะที่มันมีการขึ้นภาษีแบบเป็นที่แบบเบร์แบบใหญ่โตอไย่างเงี้ยได้นานแค่ไหนสมมติสมสมติว่าไปถึงจุดหนึ่งแล้วปรากฏว่าเอาไมา่อยู่กำไรของบริษัทที่ไม่ใช่เจนนาฟ้ารลวแถมเปื้อย ในจังหวะนั้นเนี่ยถ้าปร,ปรากฏว่ามีการประเมินกันใหม่แล้วบอกอุย้ยไ,ไอการใช้ไอชิปอะไรต่างต่างเนี่ยการสร้าง data center มันไม่จำเป็นต้องใหญ่เท่าเดิมแล้วอย่างเงี้ยนะไอราคาของเจตระาก็ล่วงด้วยเลย,เยถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนั้นแล้วเฟดกลับไปทับคิวอีกเนี่ยแน่นอนวอลล่ามันจะออกค่าเทา่าคำบิตคอยอะไรพวกนี้ก็ <The> money. ภาพหนึ่งที่ดูเหมือนว่าจะสะท้อนความเสี่ยงสิ่งที่เป็นความกังวลใจในมิติทั้งภูมิเศรษฐศาสตร์สงครามการค้าแล้วก็ภูมิรัฐศาสตร์ที่อาจารย์เพิ่งพูดถึงนะคะว่าจุดเดือดสองจุดเนี่ยมันก็ยังมีสถานการณ์ที่ไม่น่าไว้วางใจก็คือเราเห็นราคาทองขึ้นมาทำพอทำ h i g อย่างต่อเนื่องเลยนะคะปีนี้เราอาจจะเห็นการ correction หรือว่าการปรับฐานช่วงวันสองวันที่ผ่านมานะคะแต่ว่าล่าสุดทองก็กลับขึ้นมาอีกแล้วนะคะสัญญาณจากตลาดทองคำเนี่ย ในมุมของอาจารย์พอจะบ่งชี้สิ่งที่เป็นความกังวลใจของตลาดได้หรือเปล่าคะเราเห็นการขึ้นของทองคำเนี่ยค่อนข้างจะแข็งแรงนะคะจริงๆขึ้นมากกว่าฝั่งของตลาดมุ่นอเมริกาแล้วก็แอสเซทอื่นในโลกสําหรับปีนี้ด้วยนะคะอันนี้เดายากนะครับผมเองไม่ได้เป็นคนชํานาญตลาดทองคำนะแต่ว่าเราจะสังเกตด,ดูเวลานี้เนี่ยตลาดอันธบัตของสหรัฐเนี่ยถ้าเราดูดอกเบี้ยสิปี เดิมมันขึ้นไปเนี่ยทำท่าจะเดินไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงนี่เลยห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเอาตอนนี้ถอยลงมาถอยลงมาตอนนี้เนี่ยลงมาจะ,ะจะเป็นสีต้นๆนั้นเองขณะนี้คือกลายเป็นว่านักลงทุนในตลาดพันธบัตรเนี่ยเขาเชื่อว่ามาตรการของทับเนี่ยเข้าท่าคือกลายเป็นว่ารัฐบาลเนี่ยก็จะมีการเก็บภาษีนํำเข้าเนี่ยนะฮะแล้วก็เอามาแล้วก็ลดขาดดุลผู้ประมาณได้มันก็จะ เรียกว่าใช้เวลาหน่อยแต่มันจะค่อยๆที่จะปรับตัวลดการขาดดุลเงินค้าลงไปได้แล้วรวม้าก็มีไอโดชนี่ไอทางอิรัวนัสเนี่ยที่ออกมาแล้วก็มาเที่ยวไล่ไข่ไขไ้ข่ขันชนะเพื่อที่จะให้การทำงานของภาคราชการเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นในส่วนนี้เลยทำให้อัอรเ้รเบียนอมลดลงอาจจะเป็นส่วนหนึ่งเนี่ยที่ทำให้ราคาทุงคามันสูงขึ้นไดไแต่ ในออมองไปข้างหน้าเนี่ยมันอยู่ที่ทผมมองนะคือผมคิดว่าแนวโน้มมันอยู่ที่ไอตัวตลาดหุ้นนะ,นะว่าว่าโดยรวมเนี่ยมันจะยืนยืนประคองตัวเองเในสภาวะที่มันมีการขึ้นภาษีแบบเป็นที่แบบเบอแบบใหญ่โตยอย่างนี้ได้นานแค่ไหนถ้าสมมตินะสมมติว่าไปถึงจุดหนึ่งแล้วปรากฏว่าเอาไม่อยู่นะคกำไรของบริษัทคไม ่ไม่ใช่เจตนาฟาล่วงแถมเปืนในจังหวะนั้นเนี่ยถ้าปรากฏว่ามีการประเมินกันใหม่แล้วบอกอุ้ยไอ้ไอการใช้ไอ้ชิปอะไรต่างเนี่ยการสร้าง d ั t a c e n ซ e นเตอร์มันไม่จำเป็นต้องใหญ่เท่าเดิมแล้วอย่างเงี้ยนะไอะร้ราคาของเจตนาฟาก็ร่วงด้วยเลยนะถ้าเป็นแบบนั้นนี่นะ,ะมันมันจะทําให้ไอ้เ,อเอรื่องของระบบการระบบสถาปัตย์การเงินในสารัรเน,นี่ยรวนพอควรเพราะว่าตอนนี้มันมีความเสี่ยงถ้าเราดูนะ คนเนี่ยกำลังซื้อเนี่ยลดลงไปเ,นะเรื่อยเรียกว่าฝืดเครืองแล้วก็ไปใช้วิธีลูกกะลูกกะเครดิตแล้วยอดยอดยอดไอ้นีบัตรเครดิตเนี่ยพุ่งขึ้นไปเรื่อยนะครับแต่ว่าไม่ใช่พวกอย่างเดียวนะไอ้ตัวเดลิเวเอร์ซี่คือหนี้ที่ค้างดอกเบี้ยพ,พุ่งตามเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้ก,ก,ก็ก็เป็นการสอนสอนปัญหาประการหนึประการหนึน่งเนี่ยมันมีหนี้อสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะที่โดยเทั่วยิ่งพวกออไอ้ออฟฟิศบิลดิ้ง ซึ่งตอนนี้เนี่ยหนี้เนี่ยมันกำลังจะครบกำหนดเนี่ยเราจะต้องมีการมีการต่ออายุเนี่ยนะครับแต่ไอจำนวนไอคนที่เข้ามาเช่าเนี่ยมันลดลงไปกว่าเดิมเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมันจะทำให้การประคองตัวเนี่ยผ่านไอ้วิกฤตหนี้นะฮะไปได้เนี่ยมัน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 จะต้องมันจะต้องทาด้วยความระมัดระวังเพราะฉะนั้นเนี่ยเท่าที่ดูตอนนี้เนี่ยมันมีปัจจัยความเสี่ยงหลายอย่าง ซึ่งซ่อนอยู่แล้วก็พร้อมที่จะโผล่ขึ้นมาถ้ามันเกิดเรยียกว่านัดกันโผล่ขึ้นมาเนี่ยพร้อมๆกัน,นกโดยเฉพดะอย่อีกอันก็คือในเรื่องของไอ้ตัวไอ้ไอต้ไอตัวเย็นแคร์เทรนดเวลาที่สังเกตดูเยน็นค่อยๆแข็งขึ้นมาเลื่อๆนิดๆแล้วดอกเบี้ยอันนาบัตเย็นก็ค่อยๆไต่สูงขึ้น,นมันก็กลายเป็นว่าไอ้คนเนี่ยที่เดิมเนี่ยกู้เย็นเนี่ยนะแล้วก็เอาไป ลงทุนรัฐบัลรัฐบาลสารวอาตอนนี้มันผลตอบแทนมันได้มันได้มากกว่าของญี่ปุ่นไม่พอแล้วมั้งแล้วถ้าวันหนึ่งเนี่ยไอ้พวกที่กู้เย็นเนี่ยแล้วเอาไปซื้อหุ้นเจต่างฟ้าเนี่ยแล้วเกิดราคาลงเอาตอนนี้ไอ้การ carry trade มันก็จะต้องหยุดเนยตรงนี้หลายหลายปัจจัยเนี่ยมันประกอบแล้วถ้าเกิดมันประทุออกมาพร้อมกันเนี่ยแล้วทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยมันซุบลงอย่างแรงเนี่ยนะผมเดาได้อันนี้อันนี้เป็นความเดาส่วนตัวเลยเพราะว่ามัน อาจจะไม่ใช่ปีนี้นะอาจจะเป็นปีหน้าเลยช่มนะแต่ถึงตอนนั้นเนี่ยนะโอ้โหโฟเฟซก,ก็ไม่รู้ละกลับไป QE ใหม่เพื่อที่จ e ะอุม้มตลาดอีก้ค่ะถ้า,ากลับไปทำ QE เพื่อที่จะต้องอุ้มตลาดอีกครั้งหนึง่งมันก็จะไปกระทบกับเรื่องของระดับของเงินดอลลาร์ด้วยหรือเปล่าคะจากปัจจุบันที่เราก็เห็นอยู่แล้วว่ากระแสดีดอลลาร์หรือว่าดอลลาร์เสื่อมค่าเนี่ยมันมานะคะย,ยิ่งพิมพ์เงินยิ่งพิมพ์เงินไม่กระทบกับ อ่อนค่าของดอลลาร์หนักเลยเหรอคะอาจารย์ในอนาคตถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนั้นแล้วเฟดกลับไปทับคอีกเนี่ยแน่นอนดอลลาร์ก็จะอ่อนค่าทองคำบิตคอยอะไรพวกนี้ก็มีแนวโน้มจะจะจะสูงขึ้นค่ะอย่างหนึ่งของฝั่งตลาดทองคำนะคะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็มีประเด็นหลายประเด็นที่ถูกพูดถึงแล้วก็มีมิติที่น่าสนใจนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เกรงว่า ทองจะถูกเก็บภาษีนะคะก็เลยมีกระแสเรื่องของการซื้อทองจากตลาดอื่นแล้วก็กลับเข้าไปที่อเมริกาขณะเดียวกันก็มีข่าวนะคะที่คุณอีลอนมัสด้วยความต้องการที่จะเข้าไปตรวจสอบสินทรัพย์ทุกอย่างของฝั่งอเมริกาแหละนะคะก็มีไอเดียเรื่องของการไปตรวจคลังทองคําที่ f o r t ดน็อนะคะซึ่งก็มีแนวคิดต่อว่าเอหรือว่าต้องมีการตรวจทองคําเพื่อที่อยากจะมีการรีเวลเลชั่นทองคานะคะเพื่อให้มูลค่าของทองคําใน บัญชีเนี่ยมันมากขึ้นนะคะซึ่งตามเปอร์เซนต์เท่าที่ข่าวเขาบอกนะคะก็อาจจะทําให้มีเม็ดเงินขึ้นมามหาศาลเลยหลายสิบเท่านะคะคือส่วนนี้เนี่ยที่เป็นแอสเซทซึ่งโตขึ้นมาก็ทําให้อเมริกันเขาอาจจะไปออกพันธบัตรไปก่อหน,นี้เพิ่มเติมมากขึ้นนะคะก็มองกันไปเป็นระลอกมองกันไปเป็นลูกโซ่เลยกับเป็นเรื่องของทองคำนะคะอาจารย์ธีรชัยมีความเห็นอย่างไรบ้างคะคือถ้าถึงขั้นจะมีการออเดดทองคําที่เป็นสินทรัพย์ที่เป็นทุนสํารองของประเทศอเมริกา อนาคตอาจจะต้องมีการปรับมูลค่าแล้วก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทําให้เขาสามารถกู้หนี้ได้เพิ่มในอนาคตในการออดิตทองคำเนี่ยนะผมคิดว่าคงไม่เจออะไรเซอร์ไพรส์เพราะว่าผมไม่เชื่อเลยว่ามีการเอามั่วเอาทองคำเนี่ยเอาไปใช้อื่นมีการขโมยเอาไปจากฝรนได้แต่ว่าไอ,ไอ้ไอ้ไอ้ตัวที่เขาเตรียมจะทําการตีราคาทองคําใหม่เนี่ยคืองี้ครับ สมัยแรกๆเลยเนี่ยที่มีการยึดทองคำเนี่ยเข้ามาเนี่ยตอนนั้นเนี่ยตีราคาทองคำเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยอยู่ในเป็นของรัฐบาลเนี่ยสหรัฐเนี่ยตอนนั้นเนี่ยตีราคา35ดอลลาร์นี่พอหลังจากนั้นเนี่ยเขามีการตีราคาใหม่ราคาเนี่ยตีใหม่มันบุกเข้าไปอีกเจ็ดตอนนี้ราคาของในราคาต้นทุนเนี่ยของทางสี่สิบสองคือสี่สอ เจ็ดเนี่ยนะฮะที่ตีราคาใหม่เนี่ยกติกาเนี่ยนะ,ะที่เขียนไว้ในีั้รัฐบเฟสคิดวา่าไอ้เฟสเนี่ยนะฮะคือไอ้ทองคำเนี่ยตัวทองคำจริงๆงงเนี่ยเป็นของเป็นของกระทรวงการคลังแล,และเก็บอยู่ที่ฟอร์ดน็อกส์แต่เฟสเนี่ยถือเครียกเซอร์ติฟิเคชั่นะะเป็นใบเป็นใบใบเซอร์ติฟิเคตไอ้เน,นี่ยนะฮะ,ะพอเวลาตีราคาขึ้นมาเนี่ยรัฐบาลกระทรวงของฝั่งมีสิทธิ์บอกไอ้เฟสบอก ฉันจะตีราคาเป็นราคาเท่านี้ก็คือตอนแรกเนี่ยจากสาิพาขึ้นมาเป็น42เแล้วพอตีแล้วเนี่ยเจ็ดเหรียญเนี่ยที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยเฟซก็คิดต้องพิมพ์เงินออกมาแล้วเงินน,นี้ใส่เข้าไปในบัญชีให้กับทางกระทรวงการคลังกระทรวงคลังเนี่ยก็จะเอาไอ้เงินตรงนี้เอาไปใช้ทำอะไรก็ได้เอาไปชดเชยการขาดดุลงบประมาณนีอะไรยแต่ว่ามันเป็นการพิมพ์เงินขึ้นมามันมีผลเป็นการพิมพ์เงินขึ้นมา ไอ้ตรงนี้เองเนี่ยนะฮะที่ที่มีคนวิเค์ว่าเขาอาจจะใช้เป็นช่องในการที่จะตีราคาแล้วก็เอาบีบบังคับเนี่ยให้ให้เฟดเนี่ยพิมพ์เงินออกมาแล้วรัฐบาลเนี่ยทย,ยก็จะเอาเงินอันนี้ไปซื้อคริปโตถ้าจะทําก็ทําได้แบบนี้นะเพราะว่าถ้าซื้อคริปโตเนี่ยโดยใช้เงินจางกงบประมาณเงินงบประมาณไม่พอซื้อคริปโตเนี่ยโดยการออกอันธบัตรและกู้เพื่อจะมาซื้อคริปโตการเมืองเขาก็ไม่รับ แต่ถ้าเกิดจากการดีราคาทองคำเนี่ยเ้วจะไปซื้อคริปโตเนี่ยอาจจะพอได้แต่ทั้งหมดนี้นะเวลาเนี่ยมันยังต้องดูว่ากระบวนการในการทํางานจะเป็นยังไงแต่ผมเดาว่าเป็นอย่างนี้เนื่องจากว่าอไอ้ตัวรัฐดิคลังเนี่ยพอทรัมป์เนี่ยพูดถึงเรื่องนี้แกออกแกพูดเลยบอกว่าเขาต้องการจะใช้คําว่า m o n e t ท z e ทรัพย์สินเนี่ยของรัฐบาลเขาเ้ามาเนว่าแปลแปลง,ปลงทรัพย์สินให้มันเป็นเงินแต่ว่าบางเอิญ ต,ตรงนี้เนี่ยผมจำตัวเลขไม่ได้แต่มันไม่ถึงหนึ่งล้านล้านเหรียญอกก็เล็ลกเยอะอยู่นะเยอะอยู่แต่ว่ามันไม่ใช่ไม่ใช่ว่าตัวเลขที่จะเอาไปใช้ทําอะไรอย่างต่างได้ม,มากแล้วนอกจากนี้ต้องอย่าลืมว่าทําแบบนี้เนี่ยนะสมมติเกิดเอาไปซื้อคริปโตจริงราคาคริปโตขึ้นเนี่ยแต่ราคาดอลล่าร์ยิงลงใหญ่ค่ะแต่ว่าคือถ้าใช้วิศวกรรมทางการเงินแบบนี้นะคะคือถ้ามีการ ดีราคาทองคำใหม่ revaluation นะคะแล้วก็เอา valuation นั้นไปก่อนนี้เพิ่มเติมนะคะคือจะเป็นการทำ QE ในเวอร์ชันทองคำ x ก,ก็ตามนะคะอาจารย์ในทางกันคลัง,งเนี่ยม,มันมีความเสี่ยงไหมคะอาจารย์คะคืออย่างนี้มันขึ้นอยู่กับวา่าสมมติถ้าเกิดเอาดีราคาขึ้นมานะแล้วก็มีการพิมพ์เงินนะแล้วเอาเงินนั้นไปซื้อ,อ hmm. คริปโตมันขึ้นอยู่ว่าใครเ,เป็นเป็นคนขายคริปโตให้กับทางรัฐบาลถ้าเกิดคนขายคริปโตเป็นคนอเมริกัน อันนี้มันก็จะได้มันก็เท่ากับว่าเป็นการอัดฉีดนโยบายกันนโยบายกันคลังเ,เข้าไปก็โดยการพิมพ์เงินเน้นะพิมพ์เงินแหละแล้ว,ลว,ลว,ลวรัฐบาลก็เอาไปให้กับคนคนอเมริกันเนี่ยมันก็จะต้องมีการใช้จ่ายนี่อันนี้มันก็จะเกิดการการใช้จ่ายภายในเศรษฐกิจมันก็เหมือนกับเป็นการพิมพ์เงินเพื่อจะดันเศรษฐกิจขึ้นมาเนาี่ยอันนี้มันก็ไม่ใช่วระดีแต่แต่ว่าถ้าเป็นคริปโตเนี่ยเราก็ต้องไม่ลืมมันจริงๆแล้วการถือครองคริปโตเนี่ย มันกระจายไปทั่วโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะถ้าหากว่าในส่วนที่จะคนขายคริปโตให้รัฐบาลเนี่ยไม่ได้เป็นคนอเมริการเนี่ยนะมันก็คือเองินมันก็รัฐบาลพิมพ์แล้วก็มันก็กระจายออกไปประเทศนู้ประเทศนี้แต่มันก็จะทําให้คึกคขึตลาดคริปโตคัขึข้น